ค่ะ ดรเพ็ญจันทร์ ล้อสีทองค่ะ ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ก็มาในงานรับมอบรางวัลเกียรติยศของสมาคม สตรีไทยสากลค่ะ ก็เราก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับมอบรางวัล ด้วยทุกท่านเลยนะคะ ก็ ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก็เหน็ดเหนื่อยกันทุกท่านและก็ได้รับรางวัลก็จะเป็นการเพิ่ม กำลังใจให้กับทุกท่านในการที่จะได้สู้งานกันต่อไปในปีถัดไปค่ะ ในส่วนของสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย เราได้มีผลงานเกี่ยวกับเรื่องของการลงพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน และการแก้ไขปัญหาหนี้สิน และล่าสุดเนี่ยเราไปขอนแก่นไปโคราช เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ feedback กลับมาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องส่งต่อถึงผู้ใหญ่ การที่ปัญหาหนี้สินในประเทศไทยเนี่ยคนหนึ่งคนที่โดนยึดบ้านโดนยึดที่ทำกิน เขาจะต้องใช้เวลาถึงสิบปีในการที่จะกลับขึ้นมาเป็นคนมีความสามารถและเป็นคนคุณภาพใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อดิฉันมองว่าถ้าคนหนึ่งคนมีปัญหาถึงสิบปี ถ้าเรามีถึงแปดล้านคน คนแปดล้านคนที่ไม่สามารถจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ เราจะหยุดอยู่กับที่ค่ะ และนั่นคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีจำนวนถึงแปดล้านคนแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะสร้างปัญหานี้ต่อไป เพราะว่าหนี้สินของครูสอง สองแสนคนกำลังจะอยู่ในโหมดของการโดนฟ้องล้มละลายค่ะ ซึ่งเราจะปล่อยให้เป็นไปแบบนั้นไม่ได้ การลงพื้นที่ของดิฉันในครั้งนี้ ดิฉันได้มีการสอบถามความต้องการและ ความรู้สึกของครู ซึ่ง การที่จะต้องแก้ไขในกรณีแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นการแก้ไขร่วมกันถึงสามฝ่ายด้วยกัน ในลักษณะของหนึ่งผู้กำหนดนโยบาย สองผู้นำนโยบายไปปฏิบัติ และสามก็คือผู้รับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับเคลื่อนประเทศของเราด้วยจำนวนประชาประชากรของคนไทยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราปล่อยเขาไว้ข้างหลังไม่ได้ค่ะ เราต้องนำเขาไปด้วยกันกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันขอนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือเอ่อลูกหนี้ทุกคนเนี่ยจะต้องมีเอ่อเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ยังเหลืออยู่ในบัญชีในการที่จะจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวค่ะ ซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างมาก เขาจะสามารถอยู่ได้และก็สามารถที่จะประคองครอบครัวต่อไปได้ และในส่วนของเศรษฐกิจระดับประเทศจะมีการขับเคลื่อนต่อไปค่ะ เราจะไม่หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐต้องให้การร่วมมือนะคะ ต้องการให้การต้องให้การร่วมมือและสนับสนุนในภาคของเอกชน และในส่วนของภาคประชาชนนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยกัน ครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยเราเจอภาวะของโควิดมาสองปีซ้อนทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการขับเคลื่อนที่ช้าแต่เราจะต้องร่วมมือกันนะคะแล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ พอดีคุณอี้แทนคุณอยู่กับเราด้วยที่นี่ค่ะอยากให้คุณอี้แสดงความคิดเห็น
ครับก็เรียนดรเพ็ญจันทร์นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ผมเรียกว่าเป็นนางฟ้าแก้หนี้นะครับเพราะว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยเป็นความทุกข์นะครับเหมือนกับที่บอกว่าความไม่มีหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับก็ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับการที่มีใครสักคนหนึ่งเขาก็ไม่อยากจะเป็นหนี้โดยที่ไม่จำเป็นนะครับแต่เมื่อมีหนี้แล้วเนี่ยกระบวนการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการซ้ำเติมนะครับทำให้หลายคนเนี่ยทุกข์ทรมานผมเคยเจอหลายเคสนะครับที่ได้มีโอกาสได้เรียนดรเพ็ญจันทร์ก็คือว่าบางทีเขาผ่อนบ้านสมมติว่าสิบงวดเนี่ยเขาผ่อนไปแปดเขาแค่ขาดส่งงวดสองงวดสุดท้ายแล้วก็ทำให้บ้านที่เขาผ่อนมาแปดงวดถูกยึดไปเลยอันนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะครับเพราะว่าผ่อนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแต่ว่าพอขาดอีกนิดหน่อยซึ่งมันเกิดจากปัญหาเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันคือโควิดด้วยนะครับทำให้มีความทุกข์ยากทรมานใจนะครับทีนี้ถ้าไม่มีใครมาช่วยในการที่เอาความรู้ทั้งในแง่กฎหมายเรื่องของคุณธรรมความดีเรื่องของการเศรษฐเศรษฐกิจต่างๆเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาแก้ไขนะครับก็จะทำให้เป็นการเสียชีวิตของประชาชนโดยที่ไม่จำเป็นก็คือบางคนเนี่ยคิดสั้นถึงขนาดฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าการที่ดรเพ็ญจันทร์ออกมาช่วยนะครับเหมือนเป็นนางฟ้าที่มาโปรดให้ชีวิตแต่ละชีวิตนะครับได้มีทางออกทางรอดมากขึ้นเพราะใครไม่เคยเป็นหนี้คงจะไม่รู้นะครับว่าทุกข์ทรมานขนาดไหนถ้าเรามีศักยภาพในการชำระหนี้มันก็แล้วไปแต่ถ้าไม่มีเพราะว่าเหตุปัจจัยอื่นๆเราก็ต้องหาคนช่วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราก็จึงต้องมีกระบวนการช่วยแล้วดรเพ็ญจันทร์เป็นคนที่ทำงานจริงจังมามาใช้กลไกของรัฐสภาหลายครั้งในการที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับทั้งอนุกรรมาธิการกรรมาธิการแล้วก็ในผ่านของท่านประธานสภาผู้แทนโดยผ่านผมเองด้วยก็ตามหลายครั้งแล้วก็ในการเดินสายไปพบปะกับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆและโดยเฉพาะครูซึ่งไม่ควรจะเป็นหนี้นะครับเพราะถ้าครูเครียดเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากนะครับแล้วก็จะทำให้ไม่มีกระจิตกระใจไปสอนเด็กๆนะครับก็ขออนุโมทนากับดรเพ็ญจันทร์ด้วยและขอให้กำลังใจในการทำงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งและผู้หญิงที่ทำงานเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริงครับ
ขอบพระคุณค่ะค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากฝากนะคะผู้นำของประเทศในการที่เราจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อยู่แล้วถ้ามีโอกาสในการที่จะแก้ได้แก้ปัญหาร่วมกันในระดับประเทศดิฉันก็ยินดีตอนนี้เนี่ยดิฉันเดินสายเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราก็หวังว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐเช่นกันค่ะที่จะทำงานร่วมกันค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ